สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปไปไหนกันนะ
ขาหมูคุโรบุตะ
ขาหมูคุโรบุตะ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ร้านครับ
เขาบอกว่าเป็นขาหมูรางวัล
ร้านแรก ขาหมูรางวัลอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
แต่ว่าได้รางวัลอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ ไป ตอนนี้อยู่ในย่านชุมชนครับ ก็เดินมาประมาณ หนึ่งกิโลเพื่อจะไปกินข้าวขาหมูกัน ใกล้ถึงแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในร้านครับว่ามีเมนูอะไรน่ากินกันบ้าง เดินมาหนึ่งกิโลจากสถานีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้ว เดี๋ยวเรามากินกัน
รอเพื่อนด้วย
รอเพื่อน รอเพื่อน เพื่อนยังไม่มาเลยฮะ นัดสิบโมงฮะ ตอนนี้ก็คือ เนี่ย ไม่รู้เห็นเนาะ ไม่เห็น สิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงสิบ
เดี๋ยวเจอกัน เจอกันสิบโมงฮะ เจอกันสิบเอ็ดโมงเลย ได้ขาหมูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกินกัน นี่เราเพิ่งกินข้าวขาหมูกันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านซัมเมอร์เป็นร้านกาแฟเนาะชิคๆโอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันครับ ไม่รู้ชิคหรือเปล่า เพื่อนบอกไม่รู้ชิคหรือเปล่า <laughs> วันนี้อยู่ร้านซัมเมอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เป็นไง อันนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปร้านหลีนะครับใช่ไหมร้านหลีง่วนหลี เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านง่วนหลีนะครับ ตอนนี้เสร็จ กินเสร็จแล้วที่ Summer Brown ก็จาก Summer Brown เดินไปประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเมตรก็จะถึงครับ ไม่ไกลไม่ไกล เจอกันที่ร้านครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูรายการอาหารกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง แล้วก็ส่วนรสชาติก็เดี๋ยวลองมาชิมกันเองแล้วกันครับ นี่ครับ คือแบบ อร่อยจัด อร่อยจัด ต้องกินให้ได้ ต้องมากินให้ได้ฮะ อร่อยจัดนะเนี่ย อืม อร่อยจัด ไส้พะโล้ทอด โหดมากครับ เสียง ฟังเสียง
นี่ไม่ละลายเลย ไม่อร่อยไม่ได้แล้วจานเนี้ย
กรอบมาก แนะนำนะครับ เมนูนี้ ไส้พะโล้ทอด แนะนำครับ ลูกชิ้นปลา
ปิงปอง
ปิงปอง ลูกชิ้นปลาปิงปองนะฮะนี่
นี่นะความเด้ง
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย สู้ สู้
สู้อ่ะมัน
สู้ สู้เลยนะ สู้ซ่อม สู้ซ่อม
น้ำจิ้มอะไรอ่ะเราก็จะ
ทางเข้าค่อนข้างลึกลับนิดนึงฮะ เดินมาเป็นทางทั้งมอไซค์แล้วก็คนเดิน ร้านลับมากฮะ ร้านลับ ร้านก็คือเดินมาสุดทางเลยนะครับ สุดทางเลย
เอาโค้กเล็กค่ะ โค้กเล็กหนึ่งค่ะ
นี่คือร้านลับ ร้านลับสุดๆนะฮะ เพลงก็แบบคลาสสิกสุดๆ
ลับกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มันมันคือเพลงอะไรวะ เพลงหนังจีนอะเพลงหนึ่งเออเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ โอ้โหเพลงสุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปร้านเสวนาครับ กินกาแฟกันต่อ ตอนนี้กำลังเดินไป เจอกันที่ร้านครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเอเชียทีคนะ เป็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา